เคยเป็นกันไหมอะ คืออารมณ์อยากมีวันหยุดอะ พอถึงวันหยุดทีก็อยากจะทำตัวแบบว่างๆ ชิลๆ อยากนอนเล่นโทรศัพท์ อยากดูหนัง อยากปลูกต้นไม้ อยากทำอะไรก็ได้ที่มันตามใจตัวเองอะ แต่ ก็คือไม่อยากทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่เสร็จแล้วท้ายที่สุดก็คือว่ามันก็จะต้องลำบากกว่าเดิม เหนื่อยกว่าเดิม ก็เพราะว่าเกิดจากการที่เรา บังคับใจตัวเองไม่ได้อะ ไม่คิดว่าอะไรที่มันด่วนและมันสำคัญ มันก็จะต้องทำก่อน อะไรที่รอได้ก็ควรรอก่อน อย่างเงี้ย เหมือนเหตุการณ์ครั้งเนี้ย คือรู้อยู่แล้วว่าต้องทำ รู้อยู่แล้วกำหนดส่งคือตอนไหน ไม่ทำ รอถึงวันสุดท้าย แล้วก็ค่อยมาทำ มันก็เป็นอะไรที่เร่งรีบ แล้วงานออกมามันก็จะไม่ดีเท่าที่ควรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นความเครียดอีก เนาะ ทีหลังไม่เอาแล้วนะ